เอากบมาปล่อยมื้อนี้ นี่เบิ่ง นี่กบนี่ กบมาปล่อย ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ หากินเอง เอาไป เข้ามาก้านใน เข้ามาคันเข้ามาก้านล่ะอย่าออกมาเด้อให้เข้าในหู เอาไปหากินเอง เอา ไป หากินเองเด้อ หากินเองหากินเอง เอา ไป สู่ธรรมชาติ เข้าหูไปเข้าหู ไป ไปเข้าไป